GMMD สวัสดีสวีดัต FC แฟนเพจ Captain MUAL โอ้ย ปวดแขนเว้ย <laughs> ปิดเสียงใช่ไหม ปิดตั้งนานแล้ว แค่เห็นชื่อก็ปิดแล้ว <laughs> แบไตว่ะ <coughs> มาพบกับ Captain MUAL 2027 นะครับ วันนี้ก็เป็นเที่ยวบินพิเศษ หนีไปอยู่ห้องนี้ก็ได้ ห้องนู้นมีความรุนแรงนะ <laughs> Test test มีความรุนแรงนะ อานัทมาอยู่กับกัปตันมวลได้นะอานัทนะ เป็นไง อาการเป็นไงอานัทตกลง โควิดไหม Hello อ้าว เงียบนะเงียบนะ <laughs> ตกลงได้กี่ขีด ขีดเดียวใช่ไหม ดีมาก อ้าว ยังไม่ได้วางแผนการบินเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตวางแผนการบินก่อน ไทย Virtual 2027 เครื่องบินแบบ Airbus A320 <coughs> เป็น JetBlue Phoenix แบบ IAE ใช่ไหม โอเค แล้วก็ เหรอ ยกเว้นของคนไทยกับตันมัวนี่เสียงไม่ดังเลยใช่ไหม IVAO นะ โปรไฟล์ บินที่ระดับความสูง 23,000 เองเหรอ ไทย Virtual กินข้าวหรือยัง ถ้ายังไม่กินก็ไปกินข้าวกินยาเรียบร้อยนะนั้นนะ ถามอนัทไง ก็คุยอยู่สองคนจะไปถามใครได้ นอกจากอานัทเท่านั้นเอง หืม
แกะเอง
คุยกับแอร์ ไม่ได้คุยกับแอร์อ๋อเห็นขาแอร์เดินมาสิท่า ไอ้นี่ตาไวนะเนี่ย ไทย Virtual THV 2027 <coughs> โอเคนะ ดูเช็คก่อนว่า IVAO ขึ้นเรียบร้อยไหม เฮ้ย เครื่องใครวะเนี่ย มันเริ่มเทิมเลย A380 เนี่ย น่าจะเป็นกัปตันพีมนะเนี่ย หรืออานัท ไม่น่าเชื่ออานัทไม่สบายไม่
กินมา
น่าจะมาเล่นนะ เครื่องอานัทเหรอเนี่ย แม่อนุญาตให้เล่นเหรอ
ใช่ ไม่ใช่เครื่องผม
เครื่องอนัทเหรอ
ไม่ใช่เครื่องผม
เอ้าแล้วใครวะ ไม่ปรากฏสัญชาติเนี่ย ใครมา